สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี พอตอของลุงพลป้าแตนทุกทุกคนนะคะ วันนี้เรามานั่งลุ้นกับบอสนาทีของพวกเราดีกว่านะคะ เอฟ ซี ดูนะคะว่าจะจริงหรือเท็จ หรือว่าจะเป็นคอนเทนต์ คนที่มาบอกว่าคอนเทนต์คอนเทนต์นะคะ เดี๋ยววันนี้รอดูแล้วกันนะคะ จะเป็นคอนเทนต์หรือจะเป็นความจริงนะคะ ให้คิดและก็พิจารณาเอาเองนะคะ ในเมื่อเขาบอกว่าจริงทุกคนก็ไม่เชื่อ ก็บอกว่าคอนเทนต์ทุกคนก็เชื่อนะคะ ก็ลองดูแล้วกันนะคะ เขาเรียกว่าภาพและเหตุการณ์เป็นตัวตัดสิน เป็นตัวชี้วัดนะคะ คอยดูต่อไปนะคะ เอฟ ซี นะคะ บางเรื่องนะคะ เรื่องบางเรื่องมันไม่ใช่คอนเทนต์นะคะ นี่จากปากนางฟ้านะคะ เรื่องบางเรื่องก็เป็นความจริง แต่เรื่องนี้สำหรับตัวนางฟ้าเองไม่ใช่คอนเทนต์นะคะ เป็นเรื่องจริง ตอนนี้อีสำลีนะคะ อีสำลีแต๊ดแตดนะคะ มันอยู่ไม่สุขแล้วนะคะ มึงจะไปไหนเก้าโมงเช้า มึงรอก่อนนะอีสำลี มึงรอความจริงก่อนนะ มึงอย่าบอกว่าทำคอนเทนต์นั้นทำคอนเทนต์นี้อีดอกนะ มึงทำอะไรไว้ มึงรู้อยู่แก่ใจ สิบโมงถึงสิบเอ็ดโมง มึงรอ วันนี้มีบรึ้มแน่นอนนะคะ มีซีรีส์ใหญ่ในกกอกนะคะ คอยดูนะคะ เอฟ ซี ว่าซีรีส์ของบอสนาทีเราจะเป็นยังไงนะคะ คอยดู วันนี้กกอกสะเทือนนะคะ เอฟ ซี สิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงบอสไม่ได้พูดเล่นนะคะ เรื่องนี้เรื่องจริงเสียเงินจริงนะคะ การันตีเลยนะคะ มันเป็นเรื่องจริงทุกอย่างที่บอสนาทีออกมาทำเป็นเรื่องจริง ถามว่าถ้าไม่ใช่เรื่องจริงป่านนี้อีพวกเฮี้ยนี่มันฟ้องแล้วนะคะ มันเอาป่าสงวนไปขายจริงๆนะคะ เอฟ ซี นะ คอยดูแล้วกันนะคะ สิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงนี้ เขาจะมีอะไรเกิดขึ้นในสี่กกอกนี้นะคะ สี่บ้านบ้านกกอกนี้นะคะ คอยดูตอนต่อไปของบอสเรานะคะ อย่าพลาดนะคะ เอฟ ซี อย่าพลาด นางฟ้าก็จะมาพูดข่าวให้ฟังตลอดนะ บางคนไม่ได้เข้าไปดูช่องบอสนาทีนะคะ แต่นางฟ้าจะมาเสนอให้ฟังแล้วก็สรุปให้ฟังนะคะ ว่าสิ่งที่บอสนาทีเขาทำเนี่ย เขาทำเพราะอะไรนะคะ เขาทำเพราะอะไรนะคะ เพราะว่าลุงกับป้าเจอมาเยอะแล้วนะคะ แค่ต้นไม้ต้นเดียวนะคะ แค่ต้นไม้ต้นเดียวมันเล่นลุงเสียเงินไปเท่าไหร่แล้ว ลองถามตรงนี้ดูนะคะ แล้วเรื่องอะไรหลายๆอย่าง หาว่าลุงเนี่ยไปตัดไม้ทำลายป่า กูอยากรู้นักนะคะ ว่าคนที่บอกว่า โอ๊ย เป็นคนดีของชาติ เออ เป็นผู้สูญเสีย ดูสิว่า อีผู้สูญเสียมันทำเองหรือเปล่า ถามหน่อยนะคะ อีผู้สูญเสียมันทำเองหรือเปล่า ถูกไหมคะ เอฟ ซี ใช่ไหมคะเออ ใคร อีผู้สูญเสียมันทำเองหรือเปล่า ถูกไหมคะ แล้วพวกมึงที่นั่งหน้าโง่อยู่เนี่ย อีจังไรอีกตัวหนึ่งที่มึงออกมานั่งเขียนเนี่ยนะมึงอย่าดีแต่ปากอีสัตว์มึงบินขึ้นมาเลยเหี้ยอีจันสี มึงบินมาเลย นะอย่าเก่งแต่ปากอย่าเก่งแต่ใช้ตีนเขียนกูจะบอกให้มึงไม่ได้ใช้หัวเขียนมึงใช้ตีนเขียนนะอีจังไร นะเข้าข้างเนี่ยหัดลืมหูลืมตาบ้างเวลามันทำเหี้ยมึงเคยไปเข้าข้างประเทศชาติไหม นะ มันบุกรุกป่าไม้ นะมวยว่าลุงพลบุกรุกป่าไม้อีสัตว์ใครกันแน่ที่บุกรุกป่าไม้ไอ้ห้าตัวนั่นแหละบุกรุกป่าไม้ ถูกไหมแต่มาโทษชัยพลอะไรก็ชัยพลผิดชัยพลเขามี สคหนึ่ง ตอนนี้ก็รอกรมที่ดินออกใบให้ถูกต้องตามกฎหมาย มึงคิดดูแล้วกันว่าใครตอแหลกันแน่มึงเล่นคนอื่นกันไว้เยอะพวกมึงอะ ไอ้พวกบ้านสีกอเนี่ย ใครเป็นคนที่ร้องเรียนเรื่องของลุงพล การตัดไม้ทำลายป่าใครไอ้หน้ากระหลอยแตดออกมาใส่ร้ายพี่เขยมัน อีปากดำออกมาสมทบด้วย หลายหลายคนที่ออกมาเหยียบลุงพลน่ะแล้วคิดเหรอว่า บอสนาทีเนี่ยเขาจะยอม มันอยู่ในสมองเขายอมเสียเงินเพื่ออะไร เพื่อได้ความยุติธรรมให้กับลุงพลบ้าง ถูกไหมคะ เอฟ ซี ลุงพลไม่ได้มามาเรียกร้องที่จะให้บอสนาทีทำแบบนี้ แต่บอสนาที เขามีความ จริงในใจอ่ะเข้าใจไหมคะ เอฟ ซี เห็นการกระทำของอีพวกเฮี้ยเนี่ย อีพวกครอบครัวของป้าแตนเนี่ยมันเกินไป แม้กระทั่งพี่สาวมันมันยังมานั่งเหยียบย่ำเมื่อเช้ามันไลฟ์สดมันก็เหยียบย่ำป้าแตนกับลุงพล ดูถูกลุงพลว่าลุงพลจะติดคุกอีกไม่กี่วันอีกไม่กี่เดือน ดูสันดานหาว่าลุงเนี่ยออกมาโอ้โหออกมาร้อนรนนะออกมาดิ้น เพราะว่ามันเป็นนาทีสุดท้ายแล้ว มึงจำปากนะมึงจำปากลุงพลไว้นะอีอีอีดำแจ๊ะ นะอีอีสำลีเน่า นะ มึงคอยดูแล้วกัน ใครกันแน่ ที่จะอยู่อุ้มตีลุงพลน่ะกูบอกให้อีสำลี วันวันมึงไม่ออกมากระแสะกระแนะกระแหน่เขาเนี่ย นะไม่ได้ เรื่องแม่ผัวมึงอีก เรื่องนู้นเรื่องนี้มึงไปเอาเรื่องของมึง เวลาเขาถามนะ เอฟ ซี ถามมึงเรื่องป่า นะเรื่องที่ดินน่ะ ที่มึงเอาที่ดินไปขายอ่ะ ของหลวงอ่ะ ที่ดินป่าสงวนอ่ะมึงอารมณ์เสียทุกครั้ง และวันนี้เก้าโมงเช้ามึงออกไปไหน มึงรอก่อนนะมึงรอก่อนมึงรอก่อนมึงรอเจ้าหน้าที่ก่อนไอสัตว์มึงไม่ต้องออกจากบ้านกัน นะ เรื่องนี้ไม่มีใครขยี้นะคะมีแต่ไอ้หน้ากระหลอยแตกมันขยี้เพราะอะไรรู้ปะ มีความรู้สึกว่ามันต้องการให้เหยียบพี่สาวมันมากกว่า ตามความคิดของนางฟ้ากับบอสนาทีคล้ายๆกันนะคะ เพราะไม่มีใครออกมาท้าทายขนาดนี้ คนเราเนี่ยถ้าท้าทายมันก็ต้องเกิดอารมณ์ใช่ไหมคะ เอฟ ซี เรื่องอะไรล่ะมึงท้าทายมากูก็ต้องเล่นกลับนะคะ เอฟ ซี ถ้าใครอยากจะช่วยนะคะบอสนาทีนะคะ เอฟ ซี ติดต่อไปหาบอสนาทีได้เลยนะคะหรือว่าน้ำตาลเปรี้ยวก็ได้นะคะสามารถนะคะออกมาช่วยกันซื้อหมูหันให้บอสนาทีกันเพื่อเป็นกำลังใจให้ต่อสู้กับอีพวกเลวนะคะเพราะว่าบอสนาทีทำคนเดียวนะคะไม่มีใครช่วยนะคะเราต้องเป็นกำลังหนุนให้กับบอสนาทีนะคะเพื่องานนี้มันจะสำเร็จเพราะอะไรจะสำเร็จเพราะพวกเราจับมือกันสู้กันต่อไปนะคะ เอฟ ซี นะอันนี้ไม่ได้คอนเทนต์นะ นางฟ้ายืนยันนะคะเอาตีนมาเหยียบหน้านางฟ้าได้เลยนะคะ ไม่ใช่คอนเทนต์เป็นเรื่องจริงเสียเงินจริง ลุยจริง แล้วต้องระวังด้วยไม่รู้มันจะมีอิทธิพลอะไรอีกหลายๆอย่างเพราะยังไงมันก็ต้องมีอิทธิพลมืดอยู่แล้วนางฟ้าบอกบอสว่าให้ดูแลตัวเองด้วย นะคะนางฟ้าก็เป็นห่วงบอสนาทีเหมือนกันในสิ่งที่เราลงไปลุยตรงเนี้ยเราไม่รู้หรอกว่า ไอ้พวกที่มันอยู่เบื้องหลังเนี่ย มันจะมาทำร้ายบอสนาทีเราหรือเปล่า อันนี้เราก็ต้องพูดนะคะกระจายข่าวมันไปเยอะๆเลยนะคะเพื่ออะไรนะคะเพื่อเป็นแรงนะคะปกป้องบอสนาทีด้วยนะคะแกจะทำให้ถึงที่สุดนั่นแหละค่ะ เล่นลุงพลเล่นไม่เลิกด่าไม่เลิกกระแนะกระแหนเขาเป็นยังไงตัวมึงนะอีปากดำมึงออกมาดูก่อนสันดานเลวของมึงพฤติกรรมของมึงเนี่ยมันส่อแววมาก นะคะไม่ใช่แบบมึงด่าคนอื่นแต่มึงไม่ดูสันดานสันดอนของมึงบ้างจริงๆสันดอนเนี่ยมันฝึกง่ายแต่สันดานของมึงเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ คือสันดานของมึงกันแนะกันแหนเขาขนาดพี่เขยกับน้องสาวพี่สาวมึงเนี่ยมึงยังเหยียบย่ำขนาดนี้เลย นับประสาอะไรคนในครอบครัวมึงไม่กระทืบเหยียบเพราะอะไรนะคะ เอฟ ซี เพราะเงินตัวเดียวที่เหยียบกันทุกวันนี้มีอยู่สี่กอเดียวนี่แหละค่ะมีอยู่ครอบครัวเดียวที่เป็นแบบนี้ เป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวอย่างที่เลวทรามที่สุดในสังคมไทยเอาตรงๆนะคะต้องขอโทษป้าแตนด้วยมันเป็นเรื่องจริง นะคะ คิดดูแล้วกันลุงพลเอาคนมาทำงานในสวนก็หาว่าลุงพลเนี่ยค้ามนุษย์มันสมควรที่จะพูดคำนี้ไหมอีดอกทองมึงสมควรที่จะพูดไหมการค้ามนุษย์เนี่ยจะต้องไปบังคับข่มขู่แล้วก็เอาเงินไปซื้อจากครอบครัวที่เขายินดีที่จะหลอกล่อลูกสาวเขาเนี่ยเอามาขายต่ออีสัตว์นี่แหละเขาเรียกการค้ามนุษย์อีนี่คนเขาสมัครใจอยู่ทำงานแลกกับเงิน จะกลับบ้านก็กลับ ไม่กลับก็ได้จะออกก็ออก ไม่มีใครบังคับแต่ค้ามนุษย์กูถามหน่อยว่า นะ จะกลับบ้านได้ไหมเขาเอาไปขังนู่นเอาไปมัดนู่นเอาไปเคี่ยนไปตีนู่นไอสัตว์ เวลามึงจะเปรียบเทียบอะไรใช้สมองคิดหน่อยนะอีสำลีไม่ใช่นะมึงอะจบสูงไม่ใช่เหรอได้ข่าวว่าจบปริญญาตรีแต่สมองมึงเท่าขี้ตีนกูนี่ ความคิดความอ่านมึงยังไม่มีเลย มีแต่อย่างเดียวตอแหลไปวันๆปากแดงนั่งออกมาแซะไปวันๆหนึ่งจริงไหมคะ เอฟ ซี มันเกินไปแล้วอีสำลีมึงรอแล้วมึงอย่าออกจากบ้านไปไหนนะ สิบถึงสิบเอ็ดโมงมึงรอว่าเจ้าหน้าที่จะไปถึงมึงไหมคอยดูนะคะ เอฟ ซี ละครเรื่องนี้นะคะละอุแน่นะคะวันนี้นะคะติดตามตอนต่อไปจากคลิปบอสนาทีนะคะเป็นกำลังใจให้บอสนาทีสนับสนุนนะคะเป็นแรง ใจให้กับบอสนาทีด้วยงานนี้นะคะไม่จบค่ะงานนี้พวกเราไม่ยอมเหมือนกันค่ะมันเล่นลุงเราได้เราก็เล่นมันได้คอยดูตอนต่อไปนะคะ เอฟ ซี ฝากสนับสนุนให้กำลังใจลุงพลป้าแตนด้วย ฝากสนับสนุนครีม ที พี สกรีนทุกตัวเพื่อเอามา จ่ายค่าทนายความ งวด วันที่สามสิบเอ็ดเดือนสิบนี้นะคะค่าใช้จ่ายเยอะมากนะคะฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ซื้อ ที พี สกรีนของลุงด้วยนะคะ เอฟ ซี ทุกๆคนด้วยนะคะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้บอสนาทีถ้า เอฟ ซี ท่านไหนนะคะอยากจะสนับสนุนเป็นแรงบันดาลใจ และก็กำลังใจให้บอสนาทีด้วย ติดต่อไปหาบอสนาทีได้เลยนะคะแล้วก็ติดต่อไปหาน้ำตาลเปรี้ยวหรือติดต่อไปหาอาจารย์ธนันนะคะ เอฟ ซี ค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะงานนี้ลุยต่อลุยไม่หยุดนะคะและก็ไม่จบแล้วก็ให้บอสนาทีเนี่ยนะคะดูแลตัวเองด้วยนะคะแล้วเขาจะมีเพื่อนมาคุ้มกันด้วยนะคะเพื่อนของบอสนาทีจะมาคุ้มกันบอสนาทีด้วยเพราะเราไม่รู้ว่าไอ้พวกอิทธิพลเนี่ยมันจะแอบซุ่มอยู่แถวไหนเราไม่รู้นะคะเพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวบอสนาทีจะติดต่อช่องข่าวด้วยนะคะแต่ไม่แน่ใจว่าถ้ามี เอฟ ซี ท่านไหนนะคะที่จะสะดวกนะคะรู้จักช่องแปดหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วแต่นะคะช่วยติดต่อด้วยนะคะนะคะถ้ามันมีเรื่องจริงๆนะคะให้ไทยทำให้มันอับอายทั่วโลกไปเลยนะคะมันทำกับลุงพลอับอายทั่วโลกแล้วเรื่องอะไรเราจะทำให้มันอับอายทั่วโลกไม่ได้คอยดูตอนต่อไปนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณกำลังใจของ เอฟ ซี พอตอทุกคนที่น่ารักเป็นกำลังใจให้กับลุงกับป้าแล้วก็บอสนาทีด้วยนะคะแล้วก็ยูทูบเบอร์ที่ออกมาสนับสนุนลุงกับป้าด้วยนะคะขอบคุณค่ะ